สวัสดีครับวันนี้เจ้ากล้วยเขาหนาวมากกับเจ้าสตรอเบอรี่ครับ
กินไม่ได้
มันที่เปิดอยู่
นี่คือเจ้าสตรอเบอรี่นี่คือเจ้ากล้วย เอาใส่เป็นกล้วยก่อน
กินไม่ได้อะ
ไหน
ใช่กินได้ โอ้ยหนาวมากเลยเพื่อน
หนาวมาก
ปากสั่นเลยอ่ะ
หนาวมาก
ขนตาที่เป็นน้ำแข็งเลยอะโอ้ยหนาวสุดๆอ่ะ
โอ้ไอครับ
เอาเธอไม่หนาวสิ
ร้อนโคตรร้อนเลย
มาแล้ว
ไม่มีเขาเด้อ
ไอไหมมันเด็กให้ใส่อย่างนี้ เอาไหมครับ
เสียดายของจะใส่เลย
ไม่เอา
สวัสดีครับ